สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณธงครับ
สวัสดีครับน้องต้น
Road to World Cup ครับกับการวิเคราะห์เก่งก่อนเกมนะครับไทยลีกสัปดาห์ที่แปด
ครับ ครับ
ประจำวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนะครับผ่านไปหลายคู่แล้วนะครับมาดูคู่นี้กันบ้าง
ครับ
สิงห์เจ้าท่าครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับจะกลับมาเล่นที่แพสเตเดียม
ครับ
เกมนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดย้อนไป สี่ห้า ปีก่อนเป็นเกมห้าดาวสิบดาวเลยสำหรับวงการฟุตบอลไทย
โอ้ย สิบดาวนะครับ
ใช่นะครับท่าเรือจะเปิดแพสเตเดียมเจอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเป็นคู่อริตลอดกาลแต่ว่าเกมคู่นี้คือมาตรการโควิดเนี่ยเขาจำกัดคนดูแต่เกมคู่นี้ก็คือว่าทางฝั่งทีมเยือนคือเหมือนว่ายังเป็นข้อตกลงกันอยู่
ครับ เป็นข้อตกลงกัน
ใช่
ยังยังยังยึดข้อหลักข้อตกลงคือฝ่ายไหนได้เป็นเจ้าบ้าน
อ่า
ฝ่ายนั้นก็จะเอาแฟนบอลเข้าไปดูได้
คือมันไม่เรียกว่าการ
ทีมเยือนไม่เข้า
มันไม่ถึงกับการเป็นแบนแฟนทีมเยือนนะไม่ได้แบนแต่มันข้อตกลงสำหรับสองสโมสร
ไม่ได้แบนเป็นข้อตกลง ครับ ใช่
เพราะเกิดเคยเกิดเคสมีมีกรณีกันอยู่สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจเลยครับวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมการท่าเรือ
อ่า อืม ครับ
เอฟ ซี ของโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์
อืม อืม
นัดที่สองแล้วนะนัดที่แล้วต้องบอกว่ารอด
ครับ อืมรอด
เอาตัวรอดได้โอ้โหโชคดีสุด
คือถ้าไม่รอด ถ้าไม่ได้ท้ายเกมเปลี่ยนไปเลยนะ
ๆใช่
สถานการณ์พลิกไปเลยนะ
โอ้เหงื่อแตกผมว่าเกมนี้นะ
เออสถานการณ์พลิกไปเลยครับ
ใช่นะครับทีมของโค้ชอู๊ดเกมนี้ก็จะเจอกับจะบอกก็ทีมเก่าของตัวเองนี่แหละโค้ชอู๊ดเคยอยู่เมืองทองมาก่อนนะครับก็ถือเป็นเกมใหญ่สภาพทีมอะไรต่างๆของท่าเรือแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชก็คงแต่ต้นดูแล้วก็แทบไม่ได้ต่างอะไรอ่ะใช่
อืมอืม อืม อ่ะ อืม เหมือนเดิม ระบบวิธีการเล่นก็ยัง
ใช่
ยังคงเดิมๆอยู่
คือด้วยระยะเวลาแค่ไม่กี่วันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นหน้ามือเป็นหลังมือใช่
อืม ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็อาจจะมีแบบ เอ่อ เคสในเรื่องของกล้าที่จะเปลี่ยนตัว
อ่า
กล้าที่จะเอานักเตะที่ไม่ได้มีโอกาสลงแล้วลงไปแล้วมันมีแรงผลักดันแล้วทำได้ดีขึ้น
ใช่
อย่างเกมที่ผ่านมา หลายคนลงไปแล้วทำได้ดี
สรรเสริญ
สารเสริญก็ดี
ลิมวัฒนะนรุสมบัติโยธา
อ่าดี ดี
ธนสิทธิ์
ดีนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรที่มันมีอาวุธที่มันใช้เยอะขึ้น
ใช่
จริงๆอาวุธมันก็มีเยอะอยู่แล้วล่ะ
ใช่
นะ แต่ว่าที่ผ่านมาอาวุธมันไม่ค่อยลงมาแสดงแสงยานุภาพอ่ะ
ใช่
ก็มีโอกาสได้ลงไปมากขึ้น แต่เกมก็ ก็ยังไม่ได้แตกต่างจากจากเดิมมาก เพราะว่าเอาตรงๆก่อนว่าเชฟการเล่นของของสมัยที่เสื้อเด็ดทำกับสมัยที่โค้ชอู๊ดทำอ่ะ มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันแหละ
ใช่
เพราะตอนนั้นก็ทำงานร่วมๆกัน
อยู่ด้วยกัน
เหมือนกัน คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าโอเคละ เอ่อโค้ชอู๊ดอาจจะได้เอาตรงๆเลยนะครับอาจจะได้อิสรภาพในการที่จะกล้าตัดสินใจว่าจะเอาใครลงมากกว่า
บวกกับ character ของเขานะครับ
ใช่ดุดันมากกว่า
ดุดัน
นะครับก็ที่เป็นตัวแรกต้นคิดว่าใครบ้าง
ก็จริงๆไม่ยากหรอกสำหรับท่าเรือประตูก็เจ้าเพียวรัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับคู่เซนเตอร์ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเอเลียสอยู่แหละ
ครับ อืม
นะครับเอเลียสดอเลาะจับคู่กับอาทิตาธร
อืม
ทิตาธรใช่ไหมเซนเตอร์
ทิตาวี
ทิตาวีผม
อืม
ทุกวันนี้ผมจำชื่อเลย
ติดทีมชาติด้วยนะทิตาวีแต่ทิตาธรไม่ติดอืม
ใช่ใช่นะครับคู่เซนเตอร์ใช่แบ็คขวานี่ที่พงษ์เสรานนท์นะที่แล้วยิงได้ด้วย
ติดทีมชาติด้วยอืม
นะครับเควินดีโรมรามนี่ก็ติดทีมชาติ
อืม
นะครับก็ แผงหลังก็น่าประมาณนี้นะครับตรงกลางก็โกซุนกิ
ครับ อืม
ศิวกรจากคูปสาร
อืม
คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะที่ไล่มา
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
แบ็คอ่าไม่ใช่แบ็คขวาตัวบนฝั่งขวาเฮเบตี้ลงได้นะ
ลงได้ครับลงได้
เฮเบตี้ลงได้นะเจอทีมเก่า
เป็นข้อตกลง
เป็นข้อตกลงว่าปล่อยให้ลง
อืม อืมเป็นข้อตกลง
แม้ว่าจะสัญญายืมตัว
ใช่เป็นข้อตกลง
นะครับไม่ไม่ใช่กฎนะเฮเบตี้ลงได้แต่อยู่ที่ว่าโค้ชอูจะส่งลงหรือเปล่าผมเชื่อว่าก็ส่งแหละ
ครับครับ อืม ครับ
นะครับเนลสันบูริยาเจ็บยาวธนบูลก็อีกยาว
อืมอืม อืม
นะครับแนวรุกก็น่าจะเป็น เอ เค ไนน์ ไอสักไกรสอน
เอเคนายหน้าเป้าแล้วก็ด้านซ้ายเป็น
เป็นหน้าเป้า บดินทร์
บดินทร์แล้วก็ซัวเรสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก
อ่ะ นี่คือตัวรุกเหมือนเดิม
ก็ ตัวก็เหมือนเดิมนะ
ใช่
เหมือนเดิมทุกอย่างแหละ
ใช่
ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปคนเดียวคือทิตาวี
อ่ะ
นอกนั้นคือเชฟของทุกปีเลย
ใช่
แบบนี้เลย
เดิมเดิม
นะครับอาจจะมี เอ่อการนรินทร์ต่อแทรกตรงมิดฟิลด์บ้างอ่าประมาณแบบนี้
อ่า ครับ
รูปเกมก็ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีขวัญและกำลังใจมากขึ้น
ครับ
กับเกมที่ได้สามแต้มที่ผ่านมา
ใช่เล่นไม่ดีแต่ว่าได้สามแต้ม
อ่าก็ก็ถือว่าน่าจะมีขวัญและกำลังใจกับการที่
นะ
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เมืองทองในบ้านซึ่งเอาก็ต้องยอมรับก่อนนะครับเมืองทองก็ไม่ได้เป็นทีมที่ แข็งแกร่ง
ครับ
แบบ แน่นปึ๊กเหมือนพวกกลุ่ม บี จี อ่ะ
ใช่
อืมนะเหมือนเหมือนกลุ่มนั้นก็ต้องเอาตรงๆเอาว่าทีมพูดตรงๆบ่อยมากเลยเอ่อทีมท่าเรือเนี่ยเกมแรกเนี่ย
ครับ อ่า
หลายคนบอกไม่ได้แต้มก็มันเกิดอุบิเหตุนะ
ใช่
ที่เขาดูเหมือนจะพลาดชัดเจนก็คือเกมที่แพ้ บี จี ในบ้าน
อ่า
ลองย้อนดูสิ บี จี มันธรรมดาที่ไหน
ใช่
นะครับแล้วเกมที่ผ่านมาก็ไปชนะมา จริงๆแล้วเนี่ยเอาดีๆคือ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ใช่เมืองทองก็ชนะราชบุรีในบ้าน
เออ
ล่าสุด
เออก็คือไม่ขี้เหร่สำหรับท่าเรือ
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเมืองทองก่อน
ก็สำหรับเมืองทองของอเล็กซานเดรกาม่านะครับมีข่าวเรื่องต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาอะไรต่างๆนานาแต่เราก็วิเคราะห์ก่อนเกมนะ
อืม ครับ
เรื่องข่าวก็ปล่อยเข้าไปนะครับล่าสุดกาม่าเองก็ถือว่าฟอร์มอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงป้างแต่เอาตัวรอดด้วยการเก็บสามแต้ม
อืม อืม
เหนือทีมต้องบอกว่าลุ้นแชมป์ในช่วงแรกอย่างราชบุรี
อืม อืม
นะครับเมืองทองก็ถือว่าได้สามแต้มที่น่าสนใจ
อืม
เอ่อกองหลังสลิงคานต้องลงแล้วแหละ
อืม
คือจะใช้ ตาสว่างและกาม่า
คือคือเขาเปลี่ยนวิธีการเล่น
จะวิธีการเล่นด้วย
เปลี่ยนวิธีการเล่นเนื่องจากว่าใช้เอ่อ
ใช่
เซนเตอร์ใครนะ
อ่าโรชา
โลชายินคู่กับ
อ่าสริงคาร
ไม่ใช่ลิงคาน
วัฒนา
วัฒนาเล่นระบบหลังสี่วัฒนากับโลชาเนี่ยดูเหมือนว่ามีปัญหา
ครับ ใช่
เกมเขาปรับมาเล่นหลังสามทำได้ดี
ใช่
ตั้งแต่เกมที่เจอกับ สมุทรปราการแล้วแล้วก็น่าดูเหมือนจะน่าจะลงตัวเอาเสลิงคานมาช่วยอ่ะมาช่วยอ่ะแล้วก็หลังสามของทาง
ครับ
เอ่อท่าเรือเอ่อของทางเมืองทองเนี่ยมันเป็นหลังสามที่ ที่โอเคมีการ compact มีการ rotation นักเตะพื้นที่ตรงกลางไม่เป็นรองใคร
ครับ
นะครับดีขึ้นเยอะนะดีขึ้นเยอะนะครับแต่ ลองวิเคราะห์สิบเอ็ดตัวแรกก่อนเดี๋ยวจะวิเคราะห์ว่าใครชนะ
ก็หลังสามนะเมืองทองนะครับประตูดังมาลังก็หลังมีวัฒนาสริงคารแล้วก็โรชา
หลังสาม อืม
ลูคัสโรชานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยไดสเกะซาโตะ
อืม
ฝั่งขวาเป็นสุพรปีนากาตาโค
อืมติดทีมชาติด้วยนะอืม
ทีมชาติด้วยสุพรนะครับเจ้าต้า
อืม อืม
ตรงกลางก็น่าจะเป็นฉัตรมงคลเฮ้ยฉัตรมงคลยิ่งเล่นยิ่งดีนะ
อืม
นะครับยังเป็นพึ่งงานอยู่ฉัตรมงคลแล้วก็วีระเทพป้อมพันธ์นี่ก็ติดทีมชาติ
อืม
สรวิทย์พานทอง
แล้วอีกคนไง
แนวรุกเป็นวิลลี่ป๊อป
อืม
ผมเชื่อว่านัดล่าสุดโดดเด่นด้วยวิลลี่ป๊อปเดเล ซาดอมีซาเยฟ
อืม
เนี่ยเริ่มมีอาวุธมากขึ้นแล้ว
คือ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 เขาจะจริงๆเขาไม่ได้เล่นสี่สามสามหรอกไอ้สามสี่สามคือเขาเล่นเนี่ย
อ่ะ
ปีกเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย
ครับ
พอมีวิลเลียนป๊อป
อ่ะ
ขึ้นไปเล่นกึ่งปีก
ครับ
แต่ด้านซ้ายเนี่ยเขาเปิดให้ซาโตะขึ้นลงเต็ม
ซาโตะ ไปเต็มไปสุดเลย
ดังนั้นเขาเอามิซาเยฟหุบเข้ามาตรงกลางกลางเขาเลยแน่น
ครับ อ่า
กลางเขาเลยมีสามตัวกลางสามตัวถ้ารวมวิงซ้ายขวาก็เป็นห้าตัว
ครับ
รวมเอ่อวิลลี่ป๊อปคนหกตัวเขาใช้หน้าเป้าคนเดียวคือเดเลเนี่ยหน้าเป้าตลอดตัวเดียว
ได้เลย
กับเกมที่ต้องไปเจอกับท่าเรือ โอ้โห คือ ไม่ขอวิเคราะห์ว่าท่าเรือเป็นทีมใหญ่ต้องได้สามแต้มนะเอาวิเคราะห์ตรงๆเลยว่า
ครับ
ท่าเรือเนี่ยจะเอาสามแต้มจากเมืองทองเนี่ย หืดหืดขึ้นคอนะ
ไม่ง่ายนะ
หืดขึ้นคอเอาเลยว่า ท่าเรือเนี่ย เอาอีกทีอะ เมืองทอง แหม
ผมผมก็ลุ้นตามก็ตรงเนี่ยใช่ไหม
เมืองทองมีแต้มกลับมา
เมืองทองมีแต้มกลับมาผมถามเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับคู่นี้โค้ชธง
ครับ
อะไรคือสิ่งที่น่าดูที่สุดสำหรับคู่ระหว่างเมืองทองกับท่าเรือคู่นี้อะไรที่สู้กัน ที่โค้ชธงคิดว่าจะน่าจะมาที่สุดการแก้เกมหรือว่าอะไรต่างๆ
ก็ การแก้เกมส่วนหนึ่งแต่อยากที่จะเห็นคือการฟัดกันระหว่างเฮอร์เบอร์ตี้กับนักเตะเมืองทองเนี่ย
เออใช่ไหม
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงใช่ไหม
จะเป็นยังไง คือเอาง่ายๆระเบียบวินัยในการเล่นเนี่ยเมืองทองดีกว่าท่าเรือ
ครับ
เฮอร์เบอร์ตี้เนี่ยถ้าโดนป่วนป่วนอารมณ์บ่อยๆก็แย่เหมือนกัน
อ่า
อ่าแย่เหมือนกันนะ
โดนแย่ๆใช่ไหม
อ่าแย่เหมือนกันก็
นักเตะเมืองทองก็ต้องรู้ไส้เฮเบตี้บ้างแหละ
อ่านะก็ เอาคือคือเมืองทองมีแต้มเนี่ยแต่ไม่ได้บอกว่าเมืองทองจะไปถล่มหรือชนะ
อ่า
คือหวังหรือว่า เมืองทองน่าจะเหนียวอะ
ก็หนึ่งแต้มจากแพทก็น่าพอใจผมว่าใช่ไหม
สุดยอดแล้วอืม แต่คือคือแพทอะไอ้ที่ท่าเรือเนี่ย ท่าเรือมีแต้มแน่
อ่ะ
ท่าเรือมีแต้มแน่จะหนึ่งหรือสามแต่ใจก็คิดว่าเมืองทองก็ขอแชร์แต้มหน่อยแล้วกัน
โอกาสเสมอมีมากที่สุดเพราะธงอะไรจะบอกอย่างนั้น
มีโอกาสมีโอกาส
มีมากที่สุดนะสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคู่นี้เป็นไงครับพ่อธง
ครับ เอาให้ว่าเมืองทองมีโอกาสได้แต้มกลับมาดีกว่า
โอเค
อืมนะประมาณแบบนี้
ครับ ครับ
กลับมาดูอ่ะสี่สามสามกับ สามสี่สาม สามสี่สามที่ไม่ใช่สามสี่สาม สามสี่สามที่เป็นระบบที่แปลกพอสมควรเลยของกาม่า
ครับ
จะ ทำเกมได้ดีกว่าท่าเรือหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์นะครับ
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน